รัตนาต้องเตรียมรับเพื่อนแล้วแหละมียี่สิบเอ็ดน่าจะขึ้นมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอีกประมาณศูนย์สี่ห้าแองเจิล สามสิบ กับแองเจิลสองแปด
ศูนย์ห้าศูนย์สามสิบสองหมื่นแปดโอเค
ใช่ใช่ใช่ ยิงเลยเปล่า ล็อกได้ระยะสี่สิบเก้าครับ
คุณจะต้องตัวไหน
มองไม่ออกเลยเนี่ยมันมี decoy ปนด้วย
ผมผมล็อก lead ผมล็อก lead Foxy medium ครับยี่สิบเอ็ดความสูงสองหมื่นห้า
ตัวหลังไม่ได้ล็อกนะผมไม่ได้ล็อกตัวหลัง
โอเค
อาตาล็อกตัวหลังนะ
Pitbull timeout ten second Pitbull Bandit บลายี่สิบสามสิบสี่สองหมื่นสี่ครับ
ลำหลังกำลังหลบแล้ว
โอเคเดี๋ยวผม target บลาเอ่อสามศูนย์ห้าสามสิบสี่สองหมื่นสาม ผม pushing north west group ครับ
โอเคเดี๋ยวผมยิงก่อน
pushing pushing
มาตั้นซ้ายมือซ้ายมือมียี่สิบเอ็ดสองหมื่นหนึ่งใกล้ ลำลีดเลย มิกลำนี้ผมฟ็อกทีไปแล้ว หันซ้ายไปก่อน แปดสเปซ ยี่สามล็อกมาแล้ว
Foxy medium ครับ North West Group บลา สามศูนย์หกสิบห้าสองหมื่นหนึ่ง
ล็อกเลยไหนนะ
พิทบูครับ
ตอนนั้นทำบิดอากาศไปแล้ว
เรดาร์ผมหมดแล้วนะ ไม่ใส่เลยได้ โอเคมาแล้วเกี่ยวมาแล้ว Pop up group one group two ship north east ลาศูนย์สามสี่ร้อยสามสิบหก two high two low สองหมื่นแปดแปดพัน track south west hot bandit
ระยะห่างเรากับฟาตันน่าจะได้นะต้องเลี้ยวขวาประมาณร้อยยี่สิบดีกรี
ถ้าเลี้ยวขวาเดี๋ยวผมไปอยู่ซ้ายครับ ไปความร้านเลี้ยวได้เลย ซ้ายแล้ว
เจียงเลี้ยวขวา นี่เลี้ยวกว้าง
ได้
เมื่อกี้เราเลี้ยวแคบหกสิบดีกรีเลี้ยวกว้าง รัตนาต้องเตรียมรับเพื่อนแล้วแหละยี่สิบเอ็ดน่าจะขึ้นมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอีกประมาณศูนย์สี่ห้าแองเจิล สามสิบ กับแองเจิลสองแปด
ศูนย์ห้าศูนย์สามสิบสองหมื่นแปดโอเค
ใช่ใช่ใช่ ยิงเลยเปล่า ล็อกได้ระยะสี่สิบเก้า
คุณจะต้องตัวไหน
มองไม่ออกเลยเนี่ยมันมี decoy คนด้วย
ผมผมล็อก lead ผมล็อก lead Foxy medium ครับยี่สิบเอ็ดความสูงสองหมื่นห้า
ตัวหลังไม่ได้ล็อกนะผมไม่ได้ล็อกตัวหลัง
โอเค
กัปตันล็อกตัวหลังนะ
Pitbull timeout ten second Pitbull Bandit บลายี่สิบสามสิบสี่สองหมื่นสี่ครับ
ลำหลังกำลังหลบแล้ว
โอเคเดี๋ยวผม target บลาเอ่อสามศูนย์ห้าสามสิบสี่สองหมื่นสาม ผม pushing north west group ครับ
เอาที่เพจเดี๋ยวผมยิงก่อน
pushing pushing
มาตั้นซ้ายมือซ้ายมือมียี่สิบเอ็ดสองหมื่นหนึ่งใกล้ ลำลีดเลย อีกลำนี้ผมฟ็อกทีไปแล้ว หันซ้ายไปก่อน แปดสแปด ยี่สามล็อกไปแล้ว
Foxy medium ครับ north west group บา สามศูนย์หกสิบห้าสองหมื่นหนึ่ง
ล็อกเรือไหนนะ
พิทบูครับ
ตอนนั้นจะบิดในการไปแล้ว
เรดาร์ผมหมดแล้วนะ
กำลังล็อกครับ
ไปใส่เลยได้ โอเคมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว pop up group one group two ship north east ลาศูนย์สามสี่ร้อยสามสิบหก too high too low.